สวัสดีค่ะท่าน FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้แม่ก็กลับมาจากทำงานก็เอาอาหารนะคะ มาให้มิ้วน้อยกินนะคะ อาหารเปียก แล้วก็แย่งกันกินกันใหญ่เลยนะคะ มีความสุขมากค่ะ ตอนนี้มิ้วน้อยเขาก็กินเก่งนะคะ อาหารแมวเด็กนะคะ แม่ก็ให้กินทีเดียวแบบ2ถ้วยนะคะ2ซองเลยนะคะสำหรับ5คนนะคะ ค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยจังเลยครับแม่ฮะ ค่ะมีความสุขกันใหญ่เลยนะคะ ได้กินอิ่ม ไข่ดาว เธอมากินของแม่เธอทำไม ค่ะ แล้วแม่ก็ปล่อยเด็กๆออกมาเดินเล่นนะคะ ค่ะ ก็ดูสิคะเนี่ยมาแย่งกินอาหารในถ้วยแม่เขา เป็นอาหารเปียกแมวโตนะคะ ค่ะ เขาก็คงอยากกินน่ะนะคะ แม่ก็เลยลองให้เขากิน ก็เป็นอาหารเปียกแมวก็คงไม่เป็นอะไรกับท้องเขาอะนะคะ พอกินเสร็จแล้วก็เดินย่อยอาหารกัน เดี๋ยวนี้เดินกันไกลแล้วนะคะ โอ้โห เดินกันไกลค่ะ นี่นะคะ เดินย่อยอาหารกันแม่เขาก็มาเดินเฝ้าดูลูกๆเขานะคะ โอ้ยเล่นกับแม่ ใครๆเนี่ย ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเล่นกับแม่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่ต้มก็แม่ก็ไม่รู้ว่าไข่ต้มเขาเป็นอะไรนะคะ เขาร้องงาวเงาเงาเงี้ยทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะวิ่งออกไปตรงหน้าบ้านแล้วก็ไปมองแมวข้างนอกอะนะคะ เป็นแมวจรที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็จะนอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็ร้องงาวงาวนะคะ อาการเหมือนกับแมวติดสัตว์เลยนะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมาได้แค่เดือนกว่าๆนะคะ แม่ก็กลุ้มใจมากเลยร้องทั้งวันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเดี๋ยว ตรงช่วงท้ายคลิปแม่จะ เอาถ่ายมาแล้วแต่เดี๋ยวแม่จะให้ท่าน FC ได้ชมนะคะ แม่ไม่เคยเห็นแม่แมวที่เพิ่งคลอดลูกมาแล้วจะร้องเหงาหาตัวผู้อะนะคะ เพราะว่าแม่ก็ยังไม่ได้พาเขาไปทำหมัน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าอยากให้เขาเนี่ยให้นมลูกจนสัก2เดือนก่อนแล้วก็ถึงพาเขาไปทำหมันน่ะนะคะ ค่ะ ทีนี้แม่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะไข่ต้มถึงได้ร้องเหงาแบบเร็วมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอ ให้เขาเล่นกับลูกๆข้างในบ้านเสร็จแม่เขาก็ปล่อยเขาออกมาชมวิวเดินเล่นข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะถ่ายตอนที่เขาร้องเหงาๆเลยนะคะ ร้องเสียงดังมากนะคะ เนี่ยแม่ก็ต้องคอยอยู่ใกล้ๆ ที่แม่เลี้ยงแมวมาเนี่ยนำโชคคลอดเจ้าอ้วนแล้วก็คลอดทองแท้มาเนี่ยนำโชคเขาไม่เป็นนะคะ แม่ก็จับนำโชคทำหมันตอนที่นำโชคเขาตอนลูกๆเขาได้2เดือนกว่านะคะ นี่นะคะ ไข่ต้มก็ไม่ยอมอยากเข้าบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มามองหาแมวตัวผู้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ร้องเสียงดังมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะท่าน FC ลองฟังดูนะคะ แม่ก็เนี่ยค่ะร้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ แม่ก็ไม่เข้าใจว่า อาการแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับแมวที่แม่เลี้ยงอะนะคะสำหรับแมวแม่ลูกอ่อน ทีนี้ว่ามันทำไมมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่คิดว่าถ้าเกิดไข่ต้มยังร้องเหงาแบบนี้อยู่แม่อาจจะต้องพาไปทำหมันก่อนนะคะ ก่อนที่ลูกเขาจะต้องคิดว่าจะต้องแบบให้ลูกเขาอดนมแล้วก็จะต้องพาไปทำหมันนะคะ เดี๋ยวแม่จะรอดูอาการเขาอีกสักวันสองวันก่อนแล้วก็ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ว่าไข่ต้มเขาเป็นอะไรอะนะคะ ค่ะ ค่ะถ้าท่าน FC ท่านใดนะคะ พอจะมีคำแนะนำให้แม่บ้างก็คอมเมนต์บอกแม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็ไม่สบายใจเลยว่า ทำไมเขาต้องร้องเหงาแบบ หาแต่แมวตัวผู้อะนะคะ ค่ะ แม่ก็จะต้องปรึกษาคุณหมอค่ะพรุ่งนี้จะโทรไปถามคุณหมอนะคะ ดูนะคะ
หืม
ร้องตั้งใจร้องเหงาเหงามากเลยค่ะ ค่ะ ขอให้ค่ำคืนนี้ท่าน FC มีค่ำคืนที่ดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ค่ะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ